เจ็ด อรักขิตสูตรว่าด้วยผู้ไม่รักษาจิต หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนั้นอนาถบิณฑิกะคหบดีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับอนาถบิณฑิกะ คหบดีดังนี้ว่า คหบดีเมื่อบุคคลไม่รักษาจิต ชื่อว่าไม่รักษากายกรรม วจีกรรมและมโนกรรม เขาผู้ไม่รักษากายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมย่อมมีกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมเปียกชุ่ม เขาผู้มีกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมเปียกชุ่ม ย่อมมีกายกรรม วจีกรรมและมโนกรรมเสียหาย เขาผู้มีกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมเสียหาย ย่อมมีการตายที่ไม่ดี กาลกิริยา ก็ไม่งาม เมื่อเรือนยอดมุงไว้ไม่ดี ยอดเรือนไม้กลอนและฝาเรือนชื่อว่าไม่ได้รับการรักษา ยอดเรือน ไม้กลอน และฝาเรือนก็ผุพังแม้ฉันใด เมื่อบุคคลไม่รักษาจิต ย่อมมีการตายที่ไม่ดี การกิริยาก็ไม่งาม ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อบุคคลรักษาจิต ชื่อว่ารักษากายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม เขาผู้รักษากายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ย่อมมีกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมที่ไม่เปียกชุ่ม เขาผู้มีกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมที่ไม่เปียกชุ่ม ย่อมมีกายกรรม วจีกรรมและมโนกรรมที่ไม่เสียหาย เขาผู้มีกายกรรม วจีกรรมและมโนกรรมไม่เสียหาย ย่อมมีการตายที่ดี การกิริยาก็งาม เมื่อเรือนยอดมุงไว้ดี ยอดเรือนไม้กลอน และฝาเรือนชื่อว่าได้รับการรักษา ยอดเรือน ไม้กลอน และฝาเรือนชื่อว่าไม่ถูกฝนรั่วรด ยอดเรือนไม้กลอนและฝาเรือนไม่ผุพัง แม้ฉันใด เมื่อคหบดี เมื่อบุคคลรักษาจิต ย่อมมีการตายที่ดี การกิริยาก็งาม ก็ฉันนั้นเหมือนกัน อรักขิตสูตรที่เจ็ดจบ